คุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ในตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอาหารสัตว์ตอนนี้เนี่ยอย่าว่าแต่ว่าอาหารคนยังมีปลอมนะฮะ
อืม ค่ะ
อาหารสัตว์ปลอมเยอะแยะเลย
เออ
เลย
บุกโกดังกันไปเลย
เออไปบุกเลยไปดูกันเลยว่าเนี่ยเป็นยังไงผลปรากฏก็คือว่าเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นนทบุรีนะฮะไปบุกจับโกดังสวมทะเบียนอาหารสัตว์ว่ากันว่าเนี่ยไอสิ่งที่พร้อมจะขายในมูลค่าเกือบ
อืม ค่ะ อืม
สองแสน บาทนะคุณผู้ชมนะไปดูกันหน่อยด้วยกันนะฮะการสวมสิทธิ์เนี่ยเรื่องของการเรื่องของทะเบียนอาหารสัตว์เป็นอย่างไรนายสัตวแพทย์เชิงชาญพึ่งเจียมครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนนทบุรีนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอปากเกร็ดครับสารวัตรปศุสัตว์ไซเบอร์กองควบคุมอาหารและยาสัตว์และตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเข้าตรวจสอบโกดังเก็บสินค้าต้องสงสัยนะครับในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีครับพบเป็นโกดังเก็บสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งมีสินค้าประเภทอาหารสัตว์ไม่มีทะเบียนหนึ่งรายการ
อ้อ อืม
จำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถุงและขนาด หนึ่งร้อย กรัมจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ถุงพบเป็นการปลอมแปลงทะเบียนอาหารสัตว์
อืม
และไม่มีใบอนุญาต
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ยึดของกลางนะฮะเห็นของกลางแบบนี้เนี่ยราคาเนี่ยคิดว่าถ้าประมาณเกือบ สองแสน เนี่ยคือประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
คิดว่ามันน้อยแล้วฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าปล่อยให้อาหารสัตว์เหล่านี้ไปสู่สัตว์
อา อืมๆ ๆ อืม ค่ะ
และสัตว์ไปกินอีก
ไม่ได้นะ
ความเสียหายมันจะมากกว่า สองแสน นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการแจ้งข้อหานะครับหนักเลยนะฮะแก่ผู้แทนบริษัทเอกชนดังกล่าวนะครับก่อนที่จะมีการส่งดำเนินคดี
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้แต่แต่เข้าใจได้นะตลาดอาหารสัตว์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มของคนที่อาหารสัตว์ก็ต้องบอกว่ามีทั้งสัตว์เลี้ยง
ค่ะ เออ ใช่แล้วก็สัตว์แบบปศุสัตว์อืม
แล้วก็สัตว์ที่เราแบบว่า ปศุสัตว์เนาะ
นะคะ
ซึ่งตลาดนี้ก็กำลังเติบโต
ใช่ แล้วก็สำคัญหมดเลยนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของเจ้าหน้าที่นะคะ บุกจับโกดังสวมทะเบียนนี่เลย อาหารสัตว์นะคะ
แหม
มูลค่าก็เยอะอยู่
คุณผู้ชม โลก
นะคะ
โลกนี้เราจะมาอยู่กับของปลอมไม่ได้แต่แต่ของปลอม
ไม่ได้ค่ะเราต้องอยู่กับความจริง
ของปลอมยุคนี้ก็ดันเหมือนจริงด้วย
นั่นน่ะสิคะนะคะ จะทำยังไงนะคะเราต้องรู้เท่าทัน
นะ เออ เราก็ต้องดู
ติดตามข่าวจริง
ใช่
เพราะว่าปัจจุบันเขาบอกว่าข่าวเนี่ยไม่ใช่แค่การรับรู้นะ แต่ต้องช่วยกันร่วมคิดร่วมขับเคลื่อนแล้วเราก็คาดหวังให้คุณผู้ชมของเรามาร่วมเป็นโปรดิวเซอร์ทีมข่าวกับเราไปพร้อมๆกัน
โอ้โห เราคาดหวังให้คุณผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อย
ค่ะ
นะฮะอยากให้ดูกันหน่อยนะฮะเพราะที่คุณลูกน้ำพูดมาแบบนี้คือ
อืม ค่ะ
ติดตามรับชมย้อนหลังได้นะครับ
อืมค่ะ
ในทาง Facebook
ค่ะ
และ YouTube นะครับ search คำว่าข่าวร้อนสนามเป้านะครับ
อา
แล้วแล้วเรื่องนี้นะฮะความน่าสนใจก็คือว่าอัปเดตมาแล้วเนี่ยอยากให้คอมเมนต์กันเข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ
คอมเมนต์คอมเมนต์เสร็จเนี่ย
แบบสร้างสรรค์
คืออย่างนี้
<laughs> มีการแบบว่า
อยากให้คอมเมนต์แบบอารยะแล้วกันนะ
ขอวิงวอนเออ
อยากให้คอมเมนต์กันแบบอารยะ
แต่คุณผู้ชมเราน่ารักสร้างสรรค์อยู่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมเราเป็นคนดีนะฮะ
นำเสนอได้เลยนะคะ
เราเชื่อแบบนั้นแต่ทีนี้เราก็กำลังจะบอกว่าอย่างที่คุณลุนามพูดนะครับว่า
อืม อืม
คุณอยากรู้อะไรบอก
ใช่ค่ะอยากให้นำเสนอประเด็นไหนนะคะ
นะเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในการที่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยคือ
อืม
ความคิดของคุณผู้ชมมีความสำคัญ
ใช่ค่ะ
นะครับข่าวไม่ใช่แค่การรับรู้เนาะ
อืม
ต้องสร้างความคิดเห็นไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
มีอัปเดตนิดหน่อยแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของพาสปอร์ตนะฮะอ่ะคุณลูกน้ำ
ค่ะ เออๆ ยังไงคะ
อ่ะประเด็นคือเมื่อวานเนี่ยนะฮะมันมีการขึ้นแถลงข่าวเนี่ยโดยมีเพจเนี่ยก็เริ่มมีการอัปเดตมาประมาณช่วงประมาณค่ำๆดึกๆแล้ว
อา
ว่าออกออกมาบอกว่าสหรัฐเนี่ยเตรียมระงับการ
อืม
การระงับเรื่องของวีซ่าคนไทยแต่ประเด็นก็คือว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยโดนประเทศเดียว
ค่ะ อืมๆ อืม
มีอยู่มีใน list เนี่ยประมาณเจ็ดสิบกว่าประเทศ
ค่ะ อา
แต่เรื่องของเรื่องคือตอนนี้ไอ้ความชัดเจนเนี่ย
อืม
ยังไม่มีความชัดเจนออกมาจากทางฝั่งของสถานทูตสหรัฐ
ค่ะ
เพราะว่าประเด็นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเราเราก็ต้องยอมรับว่าไม่รู้ว่า
อืม
พ่อใหญ่ทรัมป์
อา
เล่นอะไรกันอยู่
เออ พ่อใหญ่จะเอาอย่างไร
นะ จะเอาอย่างไรเพราะว่า
จะมีอะไรอีกอืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการระงับวีซ่าเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะฮะแต่เราพอทราบกันว่าตั้งแต่ที่ทรัมป์เข้ามาเนี่ยเขาค่อนข้างมองในเรื่องของตัวสินค้าเรื่องของการนำเข้าที่ว่ามองว่าอเมริกาเนี่ยเสียดุลการค้า
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ อืม อืม
เขามองว่าสินค้าเนี่ยที่เราส่งไปเนี่ยเราส่งไปมากกว่าที่เขานำเข้าเข้ามาเขาเลยเล่นเราเรื่องภาษี
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นึกออกไหม
พ่อใหญ่บอกว่า America First
Make America Great Again
ทำเหมือนมาก เออ
<laughs> อย่าเดี๋ยวผมผมกลัวสถานทูตสหรัฐเขาเรียกผมไปปล่อยพลาสติกมากแต่
เออนะคะ เออ ข่าวเมื่อวานก็แบบใครจะเดินทงจะเดินทางก็นิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม
คือ คือ คือประเด็นคือว่าต้องดูด้วยนะฮะว่าคำว่า
ค่ะ
ไม่ให้ผู้ถือพาสปอร์ตไทยเนี่ยมันต้องลงรายละเอียดด้วยว่าวีซ่าประเภทไหน
อืม อา
เพราะมันมีวีซ่าท่องเที่ยว
ค่ะ
วีซ่าทำงานวีซ่านักเรียนหลายประเภทนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มกราคมเนี่ยคาดว่าในช่วงเวลาอีกประมาณหกวันเนี่ย
ค่ะ
ทางฝั่งของสถานทูตสหรัฐก็น่าจะมีความชัดเจนออกมานะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ช่วยกันตามอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมสามารถจริงๆเนี่ยสามารถเข้าไปตามได้เพิ่มเติมนะฮะใน
ค่ะ เออ
Facebook นะครับ
ค่ะ
อาจจะ search ว่า ยู เอส Embassy Bangkok
อา อา ของสถานทูตสหรัฐ
คือตอนนี้ของสถานทูตสหรัฐเนี่ยเบื้องต้นนะฮะความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มีเนี่ยคือประมาณสองวันที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
แต่ข่าวเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน
อืม ๆ ๆ สด ๆ ร้อน ๆ เลยนะคะ
ต้องรอดูว่าทางมาโครูบิโอ
ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศจะว่ายังไง
อา นะคะ เพราะว่าจุดประสงค์ของคนเดินทางก็แตกต่างกันไปอ่า
นะ
ก็มีคนไปเที่ยวด้วย แต่ถ้าเป็นดิฉัน ดิฉันก็จะเที่ยวไทยนะคะ เที่ยวเมืองโบราณ
<laughs> เออโอ้ยขอบคุณมากเปิดออกมาแบบนี้
เออ ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวช่วงต่อไปคุยกับเมืองโบราณ
ค่ะ
ว่ากันว่าคือวันนี้เนี่ยที่เขามาเนี่ยผมว่าเราอยากมาชวนคุยกันหน่อยว่า
อืม
ในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราเข้าใจว่าหลายที่เนี่ยก็ต้องค่อนข้างออกโปรโมชั่น
อืม ค่ะ
กระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อทำให้กำลังซื้อเนี่ยเออมาเที่ยวกันซ้ำๆ
ดึงดูด อืม
คุณเคยไปเมืองโบราณตอนเด็กๆเคยไปไหมเมืองโบราณ
ค่ะ อา เคยๆ
ทัศนศึกษาไหม
เหมือนกับแบบเราย้อนไปเป็นแบบอเจ้า อะไรลักษณะนี้
อ่าอ๋อช่วงหนึ่งละครเนาะ
อืม ใช่
นะไหมละครเขาก็ดังนะ
ค่ะ
ยังเด็กเนี่ยผมเคยไป
อื มๆ
นักเรียนนักเรียนพาไป
ค่ะ
คนก็คงคิดว่าเมืองโบราณมันคงเหมือนเดิม
อา ๆ ๆ แต่ปัจจุบัน
จริงๆมันไม่เหมือนเดิมไง
มีอะไรใหม่ ๆ เพียบ
เออ
อะไรใหม่ ๆอืม
อะไรใหม่ๆใช้ชีวิตแบบมีแรงบันดาลใจไปดูอะไรใหม่ๆเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับทางตัวแทนจากเมืองโบราณนะฮะมาอัปเดตกันหน่อยว่าเอ๊ะการท่องเที่ยวเป็นยังไง
ค่ะ อา
และมีอะไรอัปเดตที่ว่าเมืองโบราณเนี่ยสถานที่ทั่วนี้พอมันเป็น man-made landmark
ค่ะ อืม
เมืองโบราณมีอะไรใหม่บ้าง
ค่ะดิฉันไปเตรียมเช่าชุดไทยไปเที่ยวได้เลยไหม
นะ อ่ะได้เดี๋ยวแต่คุณต้องแวะซื้อน้ำเต้าหู้ให้ผมก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเตรียมเกาะขอบจอเลยนะคะ เดี๋ยวลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกับคุณไก่แล้วก็แขกรับเชิญของเราช่วงหน้าเบรกกันเลยค่ะ